เลยพี่น้องมารับตาไหมพี่น้องพริกผงสิเข้าตาได้จ้าตอนยังไงไปเลย อืม แซลมอนยั่วน้ำปลาแดก อืมพี่น้องค่ะ อืม <laughs> ผู้เบาอยู่อพาร์ตเมนต์ไหมพี่น้อง <laughs> บ่าวฝรั่งอยู่อพาร์ตเมนต์ <laughs> สวัสดีค่ะสาวเดือนชาแนลจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้พามากินบรรยากาศยามค่ำกับพี่น้องค่ะ <laughs> ปูแล้วไอได้พี่น้องวันนี้สาวเดือนได้เมนูแซ่บๆพี่น้องจ้า เลิกงานมาก็จัดเลยจ้ะ สาวเดือนได้น้ำปลาร้านัวๆมาราดค่ะปุ่นซาวปลาร้า ใส่แซลมอนด้วยค่ะนี่ค่ะ น้ำปลาร้าด้วยพี่น้องเด้อนี่น้ำปลาร้าต้ม ปลาร้าต้มอุ้ย <laughs> มาพี่น้อง ปลาร้าต้มสาวเดือน บีบบักนาวใส่บัตรน้องพี่น้องเนาะ กินกับหยังก็แซ่บกับปลาร้า ปลาร้านัวๆดำๆ ใส่พริกผงน้ำพี่น้อง บรรยากาศนอกบ้านเสียงดังนี่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังทั้งคนหน่อยทั้งเสียงรถเลยพี่น้องมารับตาไหมพี่น้องพริกผงสิเข้าตาได้จ้า <laughs> ปลาร้าสาวเดือนฝรั่งย่างก่ายตายคืนพุ่นเด้อพี่น้องพี่ สัวสัวสัว แซลมอนสดนี่ อุ้ย เหียโอ้ยเหียเหียพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บเลียมือ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะผักมาแต่สวนเบิดเลยค่ะผักบุ้ง ผักอ่ากวางตุ้งผักซีซื้อมาค่ะ สลัด สลัดแหน่มาแต่สวนมาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันค่ะ กินง่ายๆอร่อย มีแต่อัน ผักขาพี่น้อง อืม อืม ชอบ กระดาษพี่น้อง <laughs> คนหน่อยเลยลูกโป่ง มันมีปูด้วยจ้ะ ปูมาจากอิตาลีพี่น้อง คนมีปูมาเล่นน้ำ ไก่หอดวันเกิดเพิ่นเลยจ้ะ ปูเพิ่นเลยมาอืม แซลมอนลอยน้ำปลาแดกสาวเดือน แซ่บอยู่ได้พี่น้อง
C'est Antoine rapporté.
แซ่บแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ อากาศนอกบ้านค่ะ
Oui, bah c'est là.
มาค่ะ คำใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ
Ballon, il va te le
อืม เขาปรุงปลาร้ายังไงก็แซ่บเลยล่ะ ปลาร้ามันแซ่บมันปลาร้า ครับ ปูกับหลานเดียวกัน
Hmm.
โอ้
Ça y est,
ว่าแล้วแตกหามเลย
il a pété.
<laughs> ตกใจ ข่อยบ่มักบ่มักพี่น้องลูกโป่งแตก เพิ่มมันหนาโลด
Oui, fini là. Io c'ho. Sì, ma questa mattina non l'hai fatto. Io tutti i passi che faccio dentro casa me li faccio.
อืม
<laughs> Ils, ils doivent pas être très solides, ces, ces, ces ballons-là, hein? Non, c'est pas grave. Ouais. Violet? Oh là là, je sais pas. Je sais pas si on va en trouver un violet. On peut, déjà, on peut déjà garder le carton, tu vois, pour mettre les prochains ballons.
พริกสาวเดือนเผ็ดอยู่เด้อ จ้ะ
Tiens, donne-moi l'autre machin jaune.
พริกยายขัวให้พี่น้อง
Ouais, je sais, je sais. Celui-là, il était beau aussi. Il avait des petits cœurs.
ขัวดำๆจักหน่อยจ้ะยายแล้วขัวให้ข่อย ก็ ผักบุ้ง สลัด พอตัดแล้วมันน่ะปรุงแหนงเลยพี่น้องสลัด ปรุงแหนงปรุงนอออกมา ให้กินอยู่เรื่อยๆจ้ะ แซลมอนยั่วน้ำปลาแดก อืมพี่น้องค่ะ อืม ลมหนาวเลยพี่น้อง คำว่าหนาว อืม <laughs> ผู้บ่าวอยู่อพาร์ตเมนต์ไหมพี่น้อง <laughs> บ่าวฝรั่งอยู่อพาร์ตเมนต์ <laughs> อืม รอบ กินอยู่ฝรั่ง เอาใส่ผัก ร่มเย็นพี่น้อง อากาศแบบว่า ลมอ่อยๆเริ่มหนาวบ้านเฮาไหม เพราะว่ามันสิเข้าฤดูหนาวเลยจ้ะ อากาศเริ่มเย็นลง พักคนละปรับสภาพประทันพี่น้อง ผักบุ้งไม่สวย ผักไทยอ่ะ อืม คนหน่อย บ่ได้มากินน้ำค่ะ ติดปูติดยา อืมกดสดน้ำไปแล้ว ปูกับยาเขาใจดีเลยพี่น้อง ฮักหลานพอหลานมีผู้เดียวเนาะ หลานสาวผู้เดียว อืม ผัก ห้าวรถพี่น้อง <laughs> อืม จับ Quoi? Merci. Ça c'est quoi?
Du jus de pomme.
Tu fais?
Mon, mon cousin.
Ah, mon cousin.
Tu sais, tu as compris, jus?
Oui, tout.
Attends, je vais pas être en photo, moi.
<laughs> Pourquoi? L'aime pas?
J'ai peur. Du jus de pomme. Je donnais à la famille.
<laughs> Merci Bernadette.
Il paraît.
เอาเล่นเล่นอ่ะคนหน่อยของเล่นแล้วอยู่นี่พี่น้อง Merci Bernadette.
Grand plaisir. Grand plaisir.
Comme te ben on aujourd'hui.
Maman, il y en a, il y en a tombé. C'est tombé.
Oui, merci ลูกจ้าวะจ้าวะอืม
Sale.
จ้าวะอืมพี่น้องอันพี่น้องผัวข่อยแล้วน้ำผลไม้แอปเปิลมาจากเป็นน้ำผลไม้มาให้
Maman. Pour moi.
สวัสดีพ่อนี่ยังสวัสดีจ้าก่อนเอาลุกขึ้นสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนลูกล่ะ
C'est du chat.
อุ้ย เขาไปเอาเก้าอี้หนูมานั่งดิปะเก้าอี้ในห้องน้ำปะไปจะได้ไม่เปื้อนดากไปมาพี่น้องมาต่อ กำลังแสบเพิ่นเอาน้ำผลไม้มาให้ข้อยก็แบ่งเฮ็ดให้เพิ่นกินสิล่ะพี่น้องใจดีปะเขาก็ประมาณว่าแลกเปลี่ยนกันกินนะพี่น้อง
Della, della sabbia. Qua
พี่น้องแม่ข่อยตัวแม่ยา
Questo è proprio fresco fresco.
Une fois.
È del dolce, è del succo di mele però. Dopo quando diventa un pochino,
น้ำปลาแดก
sì, ma poco, comunque. Regarde le chat, Lavinia. Regarde le chat là-bas.
ไปกินน้ำยา
Ah oui. Maman, regarde le chat là-bas.
อื มมาขี่สวนนี่แม่นี่แหละ
Tu veux venir goûter le jus de pomme, Lavinia?
ลิ้มปะ
Non, j'en goûterai après.
D'accord.
คนหน่อยเล่นของเล่นวันนี้ไม่กินข้าวปุ้นนะคะ
Stiamo bene, no? Quando vedi questo tempo, non è normale.
อืม
Però se una persona gode non è un po'. Io tutta l'estate ho portato di caldo anche
แอปเปิลอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยเขา จะเฮ็ดโลนถิ่มให้นกกินเบิด
quando mettevo un po' coperto, dopo una certa ora alle freddo. Allora un po' qui, un po' là.
แอปเปิลโลน ถิ่มเป็นในสวน
Stanotte sono stata bene perché c'era un po' caldo.
เนาะพี่น้องเนาะหลายเลย เขาเจ้าก็ถิ่มให้นกให้กากินไปพี่น้องมันหลายเนาะ
Buono.
Là-bas. Voilà, facendo.
อืม ครับ ไปทำงานกับกินอาหารฝรั่งมาอยู่ท้องกับพี่น้อง
E tu quando sei constipato ti bevi due
ได้เบิ่งสาวเดือนกินอาหารฝรั่ง สาวเดือนกินได้บ่หลายค่ะมันเลี่ยน
Però il sidro, ah, eh, forse è
ขออภัยด้วยค่ะด้วย
meno, il vostro imbottigliato, non lo so. Per noi è il sidro, poi chi di voi la
กินได้อยู่ครับมันเลี่ยนบ่มักกินได้บ่หลาย
Sono così gentili questi
แซลมอน
anche quelli di qua.
อืม ครับ
Le, le, no,
แซ่บคักแซ่บ แน่
Mia moglie è così
แซลมอนก็หวานละมุนลิ้นเลยพี่น้อง
un po' tra i figli
แต่จะมาก่อยอยู่ค่ะอยากกินก่อย
che stanno, la figlia sta a Ginevra,
ครับยังไงพี่น้อง
questa tre nipotini, infatti io è innamorato di Lama. La aspettava tutta la mattina seduto sul, sul, sul muretto qua, guardava la porta.
หนาวมันเป็นเสื้อแขนยาวหืม หนาวคะ หืม แซ่บเลยจ้ะ ถ้าแบบนี้กินก็แซ่บเลยค่ะ ปกติซาวดำจะต่ำเลยค่ะแซลมอน กินกับซาวน้ำปลาแดงสิแซ่บดีเลยจ้ะ
Faccio delle patate che faccio prima con, con dell'uovo e sopra ci metto delle, delle zucchine, anche queste fatte a...
Oui,
E se tu non vuoi la carne non la mangi.
oui, Ah, je suis coincée. Oui, oui, ha, ha, ha. Tu veux jouer?
คำนี้ไปเลยพี่น้องคลิปยาวแล้วจะกินให้เบิดนี่แหละค่ะ บ่เหลือแล้วค่ะแซ่บหลาย
Bimbo.
เอาละพี่น้องจ๋าป้าแซ่บหลายแซ่บคัก <laughs> แซ่บเลยแต่น้ำปลาแดกสดบ่ไหวดอกค่ะพี่น้องเอ้ย สาวเดือนสิแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทัน
Du Mouillé
ไหลไปไหลมาอยู่กับพี่น้องค่ะ
et du sable sec.
เอาล่ะจ้ะพี่น้อง
Et ça fait
มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมและเข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์ล่ะพี่น้องจ๋าอืมพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสาวเดือนไปทำงานประมาณอาทิตย์หนึ่งสิพยายามลงคลิปเนาะค่ะเนาะย่านทุกคนคิดถึงเนาะไปละจ้าสวัสดีจ้าก่อนลูกคนหน่อยนางเหลงอยู่ข้างๆอ่ะสวัสดีจ้าเร็วอ่ะสวัสดีจ้าก่อนละสวัสดีจ้า
Biba.